เราจะแกล้งมัน เอาอันนี้ไปกลางก่อน เร็วเร็วมันตก
นี่เราจะมากางเต็นท์ให้ดู
One two
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราหนวดตี๋หนีเที่ยว
ในที่สุดก็มีโอกาสได้เป็น อี พี หนึ่งสักทีนะครับ
ใช่ หลังจากที่ปล่อย อี พี ศูนย์ไปประมาณ ห้าหก เดือน
และปล่อยให้แรงแรงแห้งแรง
แห้งแล้
แห้งแรง
ง
มานานนะครับ เราก็กำลังจะไปเริ่มต้นทริปของเราแล้ววันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนติดตามทริปของเราว่าทริปของเราวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพราะพวกเรายังไม่รู้เลยว่าวันนี้เราจะไปที่ไหน เราจะทำอะไรบ้าง เราจะไปยังไงบ้าง
ไม่ ไม่ไง ดูจากการแต่งตัวแล้วควรไปที่ไหนอะ
ทะเล เจอกันไป
ข่อยไปนอน
เริ่ม
ตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อร้านตั้งแคมป์แล้วนะคะ
ลาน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 
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน
ลาน
ตอนนี้เราก็มาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ พอดีว่ากางเต็นท์เนี่ยเบิร์เบา
ตั้งแคมป์ปะ
ตั้งแคมป์ตั้งแคมป์อ่ะ
ถ่ายงานอยู่
เสียด่ะ สัมภาษณ์อยู่ ไฮเฮ็ดยังกิน
สิบเอ็ด
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello
ความรู้สึกเป็นยังไงครับถึงแล้วคุณแจม
อยากเตะมันเนี่ย
เตะเห็นอย่างเอา
เขาส่องผู้ชายอยู่
พี่คือสิมาเตะเขา
เขาส่องผู้ชายอยู่
พี่คือสิมาเตะเขา
ถูก อุ้ยอุ้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับทุกคน
ทำอะไรคะ
อันนี้เป็นเต็นท์ที่เราจะมากางนอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามาแบบเอาบรรยากาศจริง
อือฮึ
ๆนะคะ
อืม
ตอนดึกๆก็อาจจะลงไปเล่นน้ำ
อ่ะ กลางเถอะ
แต่วันนี้เราจะมากางเต็นท์ให้ดู วิธีกางเต็นท์ง่ายๆก็คือ
One two ฮึบว้าว Amazing เฮ้ย คุณเก่งมากเลยอ่ะ ผมขอจับมือคุณหน่อย เอา เอา
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต
แล้วแล้วมันยังไง ไหนลองเข้าไป
เข้าไป
อ่าค่อยค่อยเข้าไปด้วยได้ไหม
ได้ได้อยู่
ทำไม ฮะ
แจ้มา
ทำไม ทำไม เอา <laughs> พี่เต๋าแกงอะ
อันนี้เต็นท์ที่กางง่ายที่สุด แต่วันนี้เรามีอันที่มันกาง
อือฮึ ยาก
กางยากก็มี
อ่ะเดี๋ยวค่อยกับเจ้ามากางด้วยกัน
แต่ ว่าวันนี้อาจจะได้นอน
<laughs> สวัสดี
ออกมาออกมา
สวัสดี ฮัลโหล
เอาไม่ล็อกอ่ะ
ว้ายบอกว่าหมากับ
น้องไม่คุยด้วย ห้อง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 แฮ่แฮ่ก่อน
เราดูกันข้างในก่อนไหมว่า
เฮ้ยแสนรู้อ่ะ ไหนไหนขอมือหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะมือซ้ายมือซ้าย
ไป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 
ตอนนี้เราก็กำลังจะกางกันนะครับ แล้วสองคนนั้นน่ะ ไปไหนอ่ะ เอ้า แล้วเขากางเต็นท์กันอยู่อ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนหรือจะให้ฉี่ตรงนี้
ในตรงนี้ได้ไหม เอาไป ไปนะครับ เข้าไป เข้าไปกันแล้วสองคน เราออกมาทำเรื่องไร้สาระกันแล้วนะครับ อ่ะเราจะมาบอกทริคนะครับ ถ้าเราเจอคนที่ดีมากๆ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเราชอบใจ
ประทับใจ
ให้เราส่งเสียง แต่จะไม่ใช่แบบเธอเธออะไร เราไม่เอา หมดยุคแล้ว
จริงเหรอ
ทุกวันนี้เต้าเต้าเขาจะชอบ
อยู่ในป่าไงไม่เราอยู่ในป่ามัน
เต้าเขาจะชอบใช่เราอยู่ในป่า
เขาแบบว่า ถ้าจะถามหาเสือก็ไม่ได้ไงเราต้องถามหาแมว
ใช่ ต้องเป็นแมว เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบเสียงเล็กๆ ถ้าเราแซวกันเราต้องแซวแบบว่าเมียว อันเนี้ย
มันอ้อนไงแบบ
คือน่ารักนะ ถ้าชอบมากกว่านั้นนะโอ๊ต ถ้าชอบมากเหรอ
ต้องขู่ชอบมากต้องขู่
ต้องต้องคุยยังไง ผม
ล่าสุดคือหนีไปสองคน
ทำไม
ตอนนี้คือเรามาจากไหน
เรามาจาก
ข้างล่างนู่น
อัน ข้างล่างข้าง
เพื่อที่จะตอนนี้
ไปของน้ำ ท่านปวด
<laughs> แล้ว
เขาบอกว่าถ้าปวดขี้ปวดขี้แรงมาท่านเลยดิ
แล้วห้องน้ำอยืดใส่ <laughs> คอยเมื่อยไหม
จะคิดว่าข่อยเมื่อยว่าเป็นติอันนี้ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินะคะอ่านยางปีกจักหน่อยเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง
นี่นี่ อุทยานแห่งชาติ เมื่อยไร
อนุรักษ์ที่แปดนะคะจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะกางตัวที่มันเป็นทาร์ปนะครับตัวนี้ ซึ่งเราขี้เกียจ เราก็เลยคิดว่าเราจะไม่กาง แต่เราใช้คนอื่นทำ แต่ว่าตอนนี้มันมีสองคนที่มันหนีไปด้วยกันสองคน เราจะไม่ว่าอะไรมันเจออะไรกลับมาเราจะแกล้งมัน มันมาแล้ว มันอยู่นู่นเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะแบบแกล้งมันไหม
จริงเหรอ ฉันอยากถีบมันลงน้ำ
มาช่วยยกของหน่อย ต้องกางแล้วก็ต้องเก็บเข้าใจไหมแล้วก็ต้องเก็บทุกอย่าง ข้อหาที่มาช้า
ใช่แล้วไปไหน
ทั้งสองคน
ไปไหนมาก็ไม่รู้
ไปทำอะไรก็ไม่รู้
ปวดเหี่ยวกับให้เหี่ยว
ไปเลยไปกลางเลย เอาอันนี้ไปกลางก่อน
ก้างมองใด
ตรงนี้ ไป เร็วเร็ว มันตก
ขอโทษได้ปะ
สะใจ สะใจสะใจ
ขอโทษนะครับ
กูตอกให้ดู มึงอ่ะไม่ชอบตอกเหรอ กูชอบตอกนะ นี่ใช่ไหมดึงตึง งัดลง แล้วก็งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้ยไม่ได้หนังสือไปโรงเรียนวันแรกไม่ได้ไปโรงเรียนมันเป็นอย่างนี้แหละ ออกไปออกไปออกไป ไม่ได้หนังสือ
เอาก็ครูบอกว่าสิแจกนมเนาะก็บ่เอาแล้วหนังสือ มากินนม
เอามาอีกตัวหนึ่ง มันเป็นคนอย่างนี้แหละ ทุกคนชอบใช้อะไรอ่ะ
ใคร
ใช้มือใช้เท้ากับฉัน
ใคร
ศิลปิน เอามา เอามา
獨自在山坡，高處未算高。
เขาบอกว่ากางเต็นท์เสร็จจะถ่ายรูปพระอาทิตย์กำลังตกดิน
พระอาทิตย์หายแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตื่นเช้ามาถ่ายตอน ถ่ายตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นก็ได้
แก้หน่อยไม่ได้เหรอเอาไงล่ะ
ซอยใครนะแม่หนูไม่ได้ทำแม่
ตอนนี้ไม่มีโอ้ยฉันจะไม่อยู่ทีมใครเลยประซานอยู่คนเดียวไปเลย
ไม่เห็นจะกลัว
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ขออยู่คนเดียวสักพัก
ยืน เออ เป็นนานๆเลย
นู่นยางไปกลางน้ำผุนไป
ปุ่น ไปปุ่น
ทุกคนแบบสามัคคีกันนะ
ไปไหน ไล่ไปไกล
ได้ อย่ามาตามแล้วกัน
โอเคไปเลย
ผู้ใดสิน้ำไปแม่พุ่นกลางน้ำพุ่น สิไปหาคนผู้อยู่บ้านกูไป
ๆทำอะไรอ่ะ จับเต็นท์ดิ
วันชายลูก
<laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปอยู่กับใคร
อยู่กับพี่แทนค่ะแต่ทำแทนไม่ได้
<laughs>
ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยกไปได้ปะ เออ
เขาไปยังได้หัน
เอาละ
หนูค่ะ
หนูเห็นเอ่อ ที่ใส่ปลาไหมคะ มันเหมือนกับดักเลยค่ะ
ได้แล้ว
พี่มองว่า
ไม่ตอบด้วย เหมือนพูดคนเดียวอ่ะ กำลังเล่นคัด
หนูคะ
นี่
หนูเห็นอันนั้นอันนั้นไหม
อันไหน
อันนั้น หนูคะ
เนี่ย ล็อกได้แล้ว
หนูเห็นที่ดักปลาไหมคะ พี่มองว่า หัวใจพี่อะ ไม่มีอุ๊ย
ได้ละ
พี่มองว่าหัวใจพี่อะ
ดึงขาเลย
มันไม่มีกับดักอะไรเลยค่ะ มีแต่ ใจที่รักหนู
ต่อขาก่อน
จริงๆ
ล็อกแก๊ปตอนนี้สี่ตัวลงล็อกหมดแล้ว
หนู โอเคค่ะ
คุณช่วยอะไรเขาบ้าง ถือยังไง
ไปพาแบมไปทำกับข้าวไป พาแบมไปทำกับข้าวไป
โดนไล่ละ
ไปทำกับข้าวไป
ก็คือไม่สำเร็จสักอย่าง
ไปทำกับข้าวไป
อย่ากางเต็นท์
บ่มีหยังมาพังทลาย ตัวดินสลาย
มันของคือจากตอนเริ่ม
หาที่แรกเดียวกันมาถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ปวดร้าวสิเข้ามาเสริม
บ่เคยคิดยาก กลับมาเด้อ
ดีไปบ่ได้
เราเป็นผู้จัดการนักร้อง เราก็ต้องรู้จักคอร์ด
มี E minor
ต้องรู้จักคีย์
ไอแลนเนอร์
อะไรเนี่ย
นี่กีตาร์
รู้จักทุกคีย์แหละ
คีย์อะไรบ้าง
คีย์อะไรบ้าง
กีนักดนตรี
คีหัน
อ่ามาแล้วหนึ่ง
เออ ถ้าเราอยากกินข้าวให้อร่อยอ่ะ เราเวลาเรากินทุกคำเราต้องพูดว่าอ้ำตลอด แต่ถ้าเราพูดว่าอ้ำแล้วก็เอาลมออกมาทางจมูกนิดๆแล้วก็ให้เสียงออกมาจากคอ
แล้วมันก็จะออกหูดัง
มันจะเป็นอย่างนี้ ฟังนะ <laughs> จะมานี่ดิ มาเทียบคีย์เสียงอ้ำน้องให้ฟังหน่อยว่าน้องอ้ำคีย์ไหน
One two three อ้าวอ้าว
เอาไหม ขอคีย์ประมาณคีย์ G
หนึ่งสองสาม มันไม่ได้ยินต้องสูงกว่านี้
มันไม่ได้ยินไหมอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ช่วงนี้ผมเดินเข้าป่าไปหาผู้ชายกิน ไปนู้นไปนี้ไปนั่นไม่รู้จะกินยังไง
บอกเขาไป
อยู่ฝั่งโน้น อยู่ฝั่งโน้น
อ่ะ
เราจะเดินไปถามชื่อเขาได้ยังไง
เอ้ย พี่พูดออกเลย
วันนี้เรามาตั้งแคมป์
วันนี้ผมมาตั้งแคมป์อยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ เพื่อนควรรัก
เขาใหญ่ไม่ได้ไปแล้วป่ะ
วันนี้ผมมาตั้งแคมป์อยู่ที่เขื่อนอุบลรักพอดีว่าเจอผู้ชายก็เลย อยากเข้าไปทักเฮ้ยเสียงหยังจังไดกินกับ
พอป่ะ
กินข้าวเราไป
นี่
มากินน้ำกันได้เยอะหน่อย ถ้าบอยอยากกินข้าว
ยังไง
ไก่ย่าง
กลับไปกิน ผมแม่
บักไฟเต้
ไปแอ
หยอก
เจอ
คชั่น
ยอกยอก
ไม่รู้ว่าตีไหนแล้ว ยังไงแต่เรายังหิวอยู่
เมื่อกี้เราไปแอบเอาขนมแล้วก็อาหารอยู่ที่โรงครัวมา
เราไปแอบเอาอาหารเช้ามากินนะคะ เพราะว่าเสียงดังไม่ได้แล้ว
เขาจะด่า แต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องรีบตื่นแล้วเอาของพวกนี้ไปใส่ในถังไว้เหมือนเดิม
เราทำตัวให้มันไม่มีอะไร
อืมบ่มีหยังเลย ขอแอบกินก่อนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนหลับหมดแล้ว ใครกินได้ไป โอเค ราตรีสวัสดิ์
อาหารเช้าเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเบรกฟาสเรานะ
บ้าน
อันนี้เขากินอยู่ภัตตาคารหรูเลย กินอยู่แบบน้ำแม่น้ำ
ไม่น่าเมีย
บางปะกงกงกง
เจอได้ที่พับอ่ะ
องงงง
อ๋อ
เดตนูเดตนู
มื่อนี้ได้ถือโอกาสมากินอาหารเช้าเบรกฟาสอยู่หน้าบ้านแล้วช่วยนะ แล้วช่วยอนุญาต แล้วช่วยบอกว่าขาดเหลืออหย่างพักกับไปเดทเอา
ไหนเอาอะไรมาตกแต่งเนี่ย
อะไรที่ปรุงใหม่นะ
อันนี้ก็คือเอ่อคลิก
<laughs>
ไม่คลิกหยุด
เออ
อันนี้คือ bird คลิก
This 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 is
bites up ซิ
this this
พักซิไหม พักซิบวยนะ
เจ็บมาแต่ยอนเลย
จะมาแต่
ทีมให้ทีมหนวดร้องเพลงนะคะทีนี้ให้ทีมหนวดร้องเพลง
มันงามแท้ ละ นางฟ้ากะบอทอ มีผัวแล้วบอ น้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบอว่า ป่ามาอายกะสีเอา งอป่าบ้าไป ยังไงจะมาสู่อาย
โอ้ยมันสูงพอ
ตอนนี้ก็จะพับเต้น ถ้าเต้นพับพับ <laughs> พับเต้นเหรอ พับยังไง วิธีการพับ
เดี๋ยวดูนะคะ
<laughs>
นี่นี่นี่
เปิดดูหน่อย
มัน มันมีสองแบบ ชอบแบบตากแห้ง หรือแบบสด แบบไหนเดียว
เดี๋ยวมันจะได้เสียงดี
คุณเล่นอยู่ได้อะคุณรู้จักเก็บของปะ
เนี่ย รู้รู้แล้วว่าใครพูดน้อยสุด เท่าที่แบบ เราฟังมา
ใคร
ใช่ไหม
เอากุญแจรถให้เอาหน่อย
อะไรตกใจอะไร
เฮ้ย
ตกใจอะไร ไม่มี ดูเข้าไปดู
โอ้ยเมื่อกี้มันจะเกิดอ้าว
เธออยากตามหาเจ้าชายไม่ใช่เหรอ
เธอจูบดู
จูบ
จูบ
จูบ จูบ เจ้าชายกบนะ ใครที่ยังตามหาเจ้าชายไม่เจอ
ใครที่ยังไม่มีแฟน
จูบ จับไว้
โอ้ไม่เอา
แบมทำไมชอบแกล้งพี่เขา
จูบสิ
พาน้องไปปล่อย
น้องเหนื่อยมากพอแล้วกับ กิจกรรมของเราในวันนี้ขอบคุณที่น้องเป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะเดี๋ยวเราจะ
เราจะให้เครดิตน้องน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรคะ
ตั้งชื่อเลย จุ๊บจิบ
นี่นะครับน้องยังมีชีวิตอยู่นะครับ ปล่อยน้องไปแล้ว
ที่วันนี้เราได้
ได้
ได้แบกเพื่อน
ที่ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเต็นท์หรือเก็บอะไรแบบจนเสร็จอ่ะไม่ใช่อะไรนะ ทำแหวนหายครับไหนแหวนวงไหนยกขึ้นมา วงนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแบบจามเจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเออประกงประกาศให้เด็กนงเด็กน้อยมาช่วยดงช่วยดูเลยบอแล้วบอเสร็จจากเถื่อ
แล้วก็ได้มาทรงมาสู่
เออเพื่อจะดงจะดูว่าหาวงหาแหวนไว้อยู่ตรงไหนก็เลยจงก็เลยเจอวางโคโมเคเมอยู่ตรงนั้น
ที่เราวันนี้ก็ต้องบอกว่าสนุก happy ได้มานั่งพูดคุยเหมือนจับเขาคุยกันอย่างนี้
แล้วก็มีคนนั่งสับประงก
มีคนให้
ใคร
ให้ใจไปแล้ว
เรื่องจริงก็คือว่ามีคนแอบไปขโมยของแคมป์มากินนะครับผมรู้แล้วเมื่อเช้า เพราะว่าขนมหายไป
ใครเอาไป
หนูนี่แหละ
เราตากแดดหาแหวนน้องแบมประมาณสามชั่วโมงได้เลยอะคลี่ดูตามหญ้าทีละใบทีละใบเลยอะยกก้อนหินใหญ่ๆขึ้นดูพี่เอาปากสูบน้ำทั้งเขื่อนออก
ตาออกด้านข้างนี้
มันคือ talent ที่ฉันสามารถทำได้
อ่ะ
ถ้าใครทำได้นะคอมเมนต์มาท่านเนี้ย
หนึ่งสองสาม
สรุปว่าทริปนี้นะครับเรื่องสถานที่นะครับอยู่ที่อุทยานน้ำพองนะครับขอนแก่นเดินทางออกจากขอนแก่นประมาณห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
สำหรับบรรยากาศก็คือสิบเต็มสิบไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมาก
สรุปทริปว่าง่ายๆนะครับก็เป็นการแคมปิ้งที่อบอุ่นถ้าใครมีเวลาว่างนะครับอยากพักผ่อนสมองหรือว่าอยากพักผ่อนร่างกายก็ให้ออกไปแคมป์ก็ได้นะครับออกไปพบเจอกับธรรมชาติออกไปพบเจอกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมานะครับให้ธรรมชาติมาบำบัดเรานะครับแล้วเราก็อย่าไปทำร้ายธรรมชาตินะครับไปแคมป์ได้อย่าลืมเก็บขยะแล้วก็เก็บสิ่งของที่เรานำไปกลับคืนให้หมดทริปของเราก็ประมาณนี้
ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไม่เป็นอายได้บอก